สวัสดีค่ะเด็กๆ และก็ทุกๆ คนที่สนใจนะคะ วันนี้นะคะครูบิวจะมีรูปแบบนะคะ รูปแบบที่1นะคะ pattern 1นะคะ ให้เด็กๆ หรือคนที่สนใจนะคะ เข้ามาทำกันได้นะคะ เรามาลองเรียนรู้รูปแบบที่ 1 กันดูค่ะ มีอุปกรณ์อะไรคะเด็กๆ มีดินสอ 4 แท่งนะคะ แล้วก็มีอะไรคะยางลบนะคะ 4 อันนะคะเนาะ ยางลบเราหาอุปกรณ์ที่ใกล้ตัวเรานะคะ จะได้ง่ายต่อการทำกิจกรรมสนุกๆนะคะ คุณครูจะวางแบบที่1นะคะ มีดินสอ ยางลบ ดินสอ ยางลบ เด็กๆคิดว่าต่อไปจะเป็นอะไรคะ เป็นยางลบไหมเอ่ยไม่ใช่ใช่ไหมคะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นดินสอ เป็นอะไรต่อคะ เป็นยางลบ อะไรต่อเอ่ยลูก ดินสอ สุดท้ายเป็นอะไรคะ เป็นยางลบ เก่งมากเลยค่ะ ลองกลับไปทำกันดูนะคะ